สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ 17 กรกฎาคม 2568 สวัสดีพี่น้องเฮาคือเก่า ที่เข้ามารับชมช่องพ่อคำเพชรคนแคมโขง มาแวะทักทายคอมเมนต์กันเด้อพี่น้องเนาะ เช้ามื้อนี้พ่อคำเพชรกับมาเบิ่งพี่น้องเฮายามเบ็ดยามเผียกัน ยามลอบกัน เนี่ย พ่อใหญ่แหล่มาพอดีพี่น้อง มากับหลาน มากับอันผู้นา มาฮอดแล้วจมโลดพี่น้อง โอ้ย ได้จังหวะพอดีเลย พ่อใหญ่แหล่กับพ่อใหญ่แสง มาพอดีเลย มาลุ้นกันพี่น้อง พ่อใหญ่แสงเส้นนี้ได้ตัวหนึ่งละ เส้นนี้ได้ตัวหนึ่งแล้ว พ่อใหญ่แสง โอ้ มื้อนี้เอาอันคนหมานมานำเนาะ มื้อนี้เนาะ โอ้ หมอหำน้อยมานำอีกละ หุ่นสาน้ำเรือเนาะ โตมาดูโลดเนาะ เออ อย่าหาเล่นน้ำ อย่าได้หั่นได้ เจ้าสิคล่องไปเรื่อยเด้อเจ้า โอ้ย ใหญ่มายันพ่อใหญ่ซื้อเครื่องให้ใหม่เด้ เบิ่งล่ะ มันมานำแนวนี่ เอาหิ้วขึ้น โอ้ย ถือกับเผียกบ่ เอาลาวขึ้น ลาวขึ้น พ่อใหญ่แหล่ ลาวขึ้น ลาวขึ้น ฮะ ให้เพิ่นเฮ็ดจังหวะ เพิ่นปลดนั่นปลดนี่ก่อน ลักสักลากลักลอบกุ้งพ่อใหญ่ทิดแสงเลยพี่น้อง สามหลังสี่หลังลอบกุ้ง เอาเบิ่ง ห้าวตัว ลุ้นตัว โอ้โห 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 สิเป็นจังได ถ้าแต่เก่าว่าแถวนี้แล้วเพิ่นถือเพิ่นมานแน่ บ่แม่นท่าเรือพ่อคำเพชรได้พี่น้อง อยู่ท่าเทิงพี้เด้ พ่อคำเพชรย่างมาจอดเรือไว้แล้วย่างขึ้นมาเบิ่งพ่อใหญ่แหล่มาพอดี เพิ่นดึงลอบ เอาหิ้วขึ้นพ่อใหญ่แหล่หิ้วขึ้น สิมานบ่มื้อนี้ โอ้ย พ่อคำเพชรมาถ่ายลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งยามใดมิดจีรี มิดจีรี บ่เคยถือเคยมาน พ่อใหญ่แหล่กับหลานซ้ำมื้อนี้ สร้างเป็นปลาอีหยัง โอ้ย ทิดแสงก็ยามลอบคือกันตัว เพิ่นบ่ทันได้ยามเบ็ด แสงอาทิตย์ก็กำลังส่องพี่น้องเอ้ย โอ้ ทิดแสงก็ถิ่มโลดถิ่มลอบ โอ้ บรรยากาศยามมื้อเช้านี่ครับ สวยงามคือกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าแสงอาทิตย์กระทบกับแม่น้ำโขง โอ้ย สวยงาม ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนำ โอ้ ลอบกุ้งพ่อใหญ่ทิดแสงนี่บ่ธรรมดาเว้ย ปากกว้างขนาด มีเท่าใดเข้าให้เบิด แต่ว่าหากบ่พอเสียบเบ็ด สามหลังพุ้น โอ้ย เหล็ก เอาเหล็กเฮ็ดอย่างดี ปากกว้างขนาด <laughs> เอามาลุ้นพ่อใหญ่แหล่หลังที่สอง พี่น้อง หลังที่สองตัวนี้ หมู่หยิบปากมันแนวใดหนอ หมู่คือหยิบเป็นหนอ ฮะ บ่มี บ่มี น้ำขึ้นอยู่ก็บ่มี ปลาถืกลอบถืกเบ็ดพี่น้องเอ้ย พ่อคำเพชรบ่ได้พอโต ยามสองเส้นบ่มีปลาพอตัว จับคอขึ้นแล้วพ่อใหญ่แหล่ จับคอ เอา หิ้วขึ้น พอแต่ลุ้น พอแต่ได้อันนี้ ขึ้นมานี่ติ จักโตปลา เฮ้อ เฮ้อ พี่น้อง เรียบร้อยแล้วบาดนี้ พี่น้อง อุ้ย ปลาเคิง ปลาเคิงหางแดงแล้ว พ่อใหญ่แหล่เฮ็ดเวียก โอ้ ปลาเคิงหางแดงแล้ว พุ้น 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 โอ้ 3 โลพุ้นได้นี่ นั่น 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 มันขึ้นอยู่ มื้อวานนี่ เออ มื้อวานนี่พงโด่งโด่ง เออ โลด โอ้ พ่อใหญ่แหล่เฮ็ดเวียกแล้วมื้อนี้ เออ พี่น้อง ถืกปลาเคิงใหญ่แหละ 3 กิโลบ่อยู่แล้วนี่ เออ อู้ หมานมาเว้ย มากับสิงห์น้อยนี่หมานด้วย หมานแล้ว หมานแล้ว ทิดแสงกับหมาน พอทิดแสงมาตักเอาไปละตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ย มื้อนี้พ่อใหญ่แหล่หมานแล้ว หมานแล้ว ได้ปลาเคิงหางแดงล่ะพี่น้อง ปลาคังหางแดงได้อยู่ดอก 2 โลเนาะลูกพี่เนาะ เออ เดี๋ยวจังเอามาโซ่แน่ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว พ่อใหญ่ทิดแสงเอาอีกแล้ว วู้ ห่วย ไปเลยพี่น้องเอ้ย หลุดปากมันซ้ำ ปลาตูนแล้วเนาะ โอ้ย คือถืกดีกินดีแท้เด้ เบ็ดหมู่นี่เด้ เสียบกุ้งไว้พี่น้อง ถืกเสียบไส้เดือนนี่บ่มีพอโตคือของพ่อคำเพชรนี่ ตัวใหญ่มันแล้วจะว่ามันไปหั่น อ๋อ พ่อทิดแสงได้สองเส้น ได้ปลาสองโตละ ตัวที่สามหลุดไป เฮ้อ เฮ้อ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว วู้ ปลาปากแดง เฮ็ดดีได๋ เช้าโลแลงโลเนาะ เที่ยงโลอีก แต่ละมื้อใส่แซวกุ้งนี่มันถืกดีล่วงเถอะ ถิ่มเลย พ่อใหญ่แหล่ถิ่มเลย เบิดแล้วบ่ อยู่ในนี่หั่น มาลุ้นอีกพี่น้อง เดี๋ยวจั่งเบิ่งใกล้ๆ เดี๋ยวเพิ่นยามแล้วก็อีกหลังหนึ่งก่อน ให้เพิ่นเข้ามาถ่ายโชว์พ่อคำเพชร ให้พี่น้องเบิ่ง พ่อใหญ่แหล่หมานแล้วมื้อนี้ เอาอีกแล้ว พ่อใหญ่ทิดแสงเอาอีกแล้ว ห่วยเว้ย หลังละสามสี่ตัวบ่เว้ย ขี้เหยื่อบ่ <laughs> เอ้ย เห็นก้มลงว่าเป็นเอาปลา บ่ทนเด้อเว้ย บ่ทน บ่ทนเงินทนทองได้แนวนี่ เออ อย่างกีฬาก็ 5-6 ขีดแหละ ปลาตูน ถืกดีเว้ย มาลุ้นพ่อใหญ่แหล่อีกพี่น้อง หลังที่สาม พ่อใหญ่แหล่ยก ยก มาลุ้นหลังที่สามเบิ่งสิถืกบ่พี่น้อง หลังที่สองได้ปลาเคิงหางแดง โอ้ย เงิน 400-500 แล้วเว้ยพ่อใหญ่แหล่ หมานแล้ว หมานแล้ว เอาหิ้วขึ้นอีกพ่อใหญ่ หิ้วขึ้นอีก ปลาเคิงหางแดงหั่น เอาขึ้นอีก หมู่มันบ่มีบ่ เนาะ มันต้องมีหมู่มันเด้อเว้ย เข้ามาใกล้ๆ ฝั่งนี่เว้ย เป็นไดพ่อใหญ่ เป็นได มิด มิดก็ได้ตุนไว้แล้วล่ะ ได้ตุนไว้แล้วล่ะ บ่ได้คิดหยังหลายดอกมื้อนี้หั่น ได้ปลาคังหางแดงไว้ล่ะ เอา ตีขี้เหยื่อขี้เหอะไป มีไม้แส้เขียนนำ ทิดแสงก็เอาขนาดพี่น้อง มีแต่ผู้มันๆ มื้อนี้ พ่อใหญ่แหล่หมานแล้วมื้อนี้ ส้มเซย ส้มเซย พ่อใหญ่แหล่มื้อนี้ จะเอาไปเฮ็ดจั่งใดล่ะ กินหรือสิขาย ขายแล้วเว้ย กินบ่เป็นดอกปลาหางแดงเนาะ โลละ 200 กว่าบาทพุ้นเว้ย <laughs> เออ นี่แหละหมานละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ปลาเบื่อ
อ่ะ เบิ่งใกล้ๆ กันพี่น้อง โถ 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 ส่ำนี้ก็มีแฮงได้นี่เนาะ 2 กิโลพุ้นนะเนาะพ่อใหญ่เนาะ ได้อยู่บ่จะว่า 2 โล เอายกโป้นะหั่น ยิ้มมาพี้ โอ้
เยี่ยม
เยี่ยม
เออ มื้อนี้เป็นมื้อเยี่ยม
โอ้ย มีแต่ผู้มันๆ หึ
ลงลุ่มไป
ลงจะได้ ย่างลัดมานี่ นี่
ย่างลัดสิ ย่างลัดอีก
เดี๋ยวก่อน ข้อยสิถ่ายเบิ่งปลานำทิดแสงก่อน ได้แล้วละทั้งนี้ฮะ เหลือสองหลังพ่อใหญ่แหล่อยู่ลุ่ม ไปลงไป ไปเอาอีก ข้อยสิปีบถ่าทั้งพี้ ปีบพุ้น ยังบาดนี้ เรือซ้อนกันไปจั่งใดมาจั่งใดบาดนี้ พ่อใหญ่จูม พ่อใหญ่จูม มาแต่ยามเบ็ดเพิ่น พี่น้องเอ้ย โอ้ ทิดแสงหมานแล้วมื้อนี้ พ่อใหญ่แหล่กะหมาน พ่อใหญ่ทิดแสงปาเบ็ดกะหมาน ถืกเอา ถืกเอาโว้ย ปลาตูน ปลาปากแดง บรรยากาศเช้าวันที่ 17 กรกฎาคมพี่น้อง เช้าวันพฤหัสบดี กุ้งนี่ยามเสียบ ยามเสียบนะเว้ย สามหลังสี่หลัง โอ้ย มันหมู่ใส่กุ้ง เสียบกุ้งได้พี่น้อง มันจั่งถืก ปลาตูนก็ได้ เสียบไส้เดือนคือพ่อคำเพชรนี่บ่ถืก บ่ได้พอโต พู้นหลังนั้นบ่ทันได้ยามอีก ลอบกุ้งหั่นพี่น้อง โอ้ ทิดแสง โอ้ ลอบกุ้งพ่อใหญ่ทิดแสงลาวเฮ็ดดีได้พี่น้อง พู้น ปากบักใหญ่ หลังบักใหญ่หนึ่ง ปานนั้นว่าบ่มีกุ้งเสียบเบ็ด มันแม่สามหลังพู้น ลอบกุ้งพู้น หลังหนึ่งเอาขึ้นแล้ว หลังนี้ก็ยามละ เหลืออีกหลังหนึ่งอยู่ในน้ำ บ่ทันได้ยามอยู่ เสียบกุ้งมันถืกอยู่ปลาตูนพี่น้อง ได้อยู่รอบละโลพุ้นติพ่อใหญ่ทิดแสงนี่ โลพุ้นแหล้วเว้ย มันถืกแต่คืนพุ้นเนาะ มันเหิงหลายมันก็หลุดขาดไป มันซวยล่ะ ฮะ มาลุ้นปลาเบ็ดทิดแสงพี่น้อง สองเส้นสามเส้นก็ได้วงละเส้น วงละโตสองโต เอามาโซ่ เอามาโซ่ เอามาโซ่หน้ากล้องเบิ่งก่อนนะ คนหมานนี่เนาะพี่น้อง พู้นเส้นละ โอ้ย ก็มีแต่แม่ใหญ่สามแม่พู้น
เปิดครับ
สามแม่ก็มีแต่แม่ใหญ่ เกือบพอโลแหละ แต่มันบ่ขาดไปตัวนั้นน่ะพอโลเนาะ
โอ้ย ไปเปลี่ยนถึกหม่องนี่ครับนี่
โอ้ พู้นน่ะ ทิดแสงหมานอีหลีเด้อพี่น้อง หมาน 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 หมานแล้วมื้อนี้ เด้อ 50 มันสายบ่ใหญ่แหล้ว เออ มาลุ้นทิดแสงยามลอบกุ้งต่อพี่น้อง เฮาใส่ที่ 60 เฮา เบอร์ 16 พู้นเฮา
ใส่เบอร์ 17
ใส่ 17 ก็ใส่แหละ มันก็ขาดคือโตว่านี่นะ เฮาก็เลยเปลี่ยน มื้อใดก็ขาด มื้อใดก็ขาด ก็เลยเปลี่ยนเบอร์ใหม่ เบ็ดก็มีแต่ล่า ก็เลยเปลี่ยนใหม่ บัดเปลี่ยนใหม่นี่คือเฉยอยู่ คือบ่ถืกบ่หยัง ที่จริงมันถืกเบ็ดน้อยสายน้อยหั่นล่ะ จั่นก็สามหลังพู้น ลอบกุ้งหั่นพี่น้อง ทิดแสงโพด เพียกก็สี่เส้นพู้น
บ่ค่อยถืก มันปากมันเจาะ
เนาะ หลังน้อยเนาะ ตัวนี้เนาะ ก็ถืกอยู่ตัวพู้น เดือดๆๆ อยู่
ไอ้นั่นน้อย
ยามไปเสียบเบ็ดต่อ อ้อมไว้มันสิถืก
อ้อมหน่อย ปากมันแคบบ่
ความหมาน บ่ ทิดแสงก็ตั้งได้แน่ ได้ใส่ลบปลาตูนปลาหยังเบ็ดก็ได้มื้อละโล 2 โล มื้อละได้พี่น้อง บ่แม่นว่า
โอ้ย อันนี้ น้อยเดียว บ่พอ 10 โต
บ่พอ 10 โตเนาะ กุ้งก็ได้ เออ เอาออกมาพอได้เสียบตั๊ว วงเทิงนี่บ่ได้เสียบเนาะ
บ่ทันได้เสียบ เคยเสียบเทื่อ บ่มีเหยื่อเสียบ
มันบ่พอแล้วก็เลยบ่ได้เสียบ นั่นพี่น้อง บ่ถืกกุ้งก็ได้ พอได้ ได้อยู่ดอก 10 กว่าหลัง
บ่เถิงซ้ำฮะ
บ่เถิงซ้ำบ่ <laughs> ทั้งปลาเบ็ดปลามอง ปลาเปลี่ยนปลามองพี่น้อง ถืกมองใส่อยู่ในห้วย
ครับ
ไป ผู้นี้ได้ลุ้นละ พ่อใหญ่แหล่ก็ดี พ่อใหญ่ทิดแสงก็ได้ เอาครับผม สำหรับคลิปนี้พ่อคำเพชรก็ขอบคุณทุกท่าน ทุกคอมเมนต์ ทุกการรับชมคือเก่าครับผม ทางช่องยูทูบพ่อคำเพชรคนแคมโขง ขอบคุณเด้อครับผม ขอบคุณครับ บรรยากาศดีๆ สวยๆ งามๆ เลยมื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้กับน้ำโขงขึ้น มีขี้เหอะเศษไม้ไหลลงมา สิได้หลายแน่อยู่เด้มื้อนี้เด้ <laughs> ไหลลงมาหลายอยู่มื้อนี้เนาะ อันตรายแน่นะสำหรับการยามเบ็ดสาวเผียกพี่น้องเฮา
ภาพให้เรียนเบิ่งนำแน่นี่
อ่ะครับผม ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจอีกละเทื่อหนึ่งเนาะ คุณปลามีแต่แม่ใหญ่ๆ ปลาเปลี่ยนกับแม่บักใหญ่ ปลาตูนกับแม่บักใหญ่ ใหญ่ทิดแสง อ่ะ หมานคัก ครับผม ขอบคุณครับ